อีบ้าขอทานไปไกลๆเลยนะฉันจะมาขอทานที่เนี่ยไปขอที่อื่นบ้านนี้ไม่ต้อนรับ
โอ้ อะไรเนี่ยพูดกันดีๆก็ได้ไม่เห็นต้องทำถึงขนาดนี้เลย
แล้วใครใช้ให้ป้ามานั่งขอทานหน้าบ้านคนอื่นแบบนี้ล่ะ
ป้าไม่ได้มาขอทานป้าแค่มาดูบ้านเฉยๆ
มาดูเพื่อ อย่าบอกนะว่าถ้าคนไม่อยู่เนี่ยจะแอบมาขโมยของใช่ไหม
ไม่ใช่อย่างนั้นหนูเข้าใจป้าผิด
ฉันเนี่ยนะเข้าใจไม่ผิดหรอกดูก็รู้ถ้าไม่มาขอทานเนี่ยก็มาขโมยของแง่ๆเลย
ป้าเป็นขอทานก็จริงแต่วันนี้ป้าไม่ได้มาขอทานแล้วก็ไม่ได้มาขโมยของด้วยทำไมหนูต้องกล่าวหาป้าแบบนี้ด้วยล่ะ
ฉันเนี่ยนะกล่าวหาถ้าไม่มีคนอยู่บ้านเนี่ยป้าต้องแอบเข้าไปขโมยของจริงๆใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ ป้าแค่แวะมาดูบ้านแล้วป้าก็จะไปทำธุระต่อก็แค่นั้นเอง
<laughs> ขอทานอย่างป้าเนี่ยนะแวะมาดูบ้านแล้วก็มีธุระโอ้ยไปที่อื่นเลยไป ไปไกลๆเลย หงุดหงิด
โอ้ย
ป้าเข้าไม่ได้นะ
ทำไมป้าจะเข้าไม่ได้
ที่นี่เขาไม่ให้ขอทานเข้า
ป้าไม่ได้เข้ามาขอทานป้าจะเอาเงินมาฝาก
มีอะไรหรือเปล่าครับ
ก็ป้าขอทานคนนี้สิครับ บอกจะมาฝากเงิน มีถึง100หรือเปล่ายังไม่รู้เลย
เดี๋ยวผมจัดการเอง เชิญทางนี้ครับป้า ระวังนะครับป้า ป้าครับ ถ้าป้าจะมาฝากเงินเนี่ยขั้นต่ำ500 บาทขึ้นไปนะครับ
ป้ารู้
อาร์ต แกจะรับขอทานเข้ามาทำไมเนี่ย เสียเวลาเปล่า
ธนาคารเราไม่มีนโยบายเลิกปฏิบัติกับลูกค้าไม่ใช่หรอ
มันก็ใช่อ่ะ แต่ขอทานจะมาฝากเงินเนี่ยนะแกไม่คิดหรอ ว่ามันเป็นเรื่องเหลวไหลอะ
ระวังคำพูดหน่อยจีน่า ป้าแกก็เหมือนลูกค้าคนอื่นแหละ
โทษนะแต่สำหรับฉัน ฉันรับเฉพาะลูกค้า VIP ที่ฝากเงิน10 ล้านขึ้นไปเท่านั้นจ้ะ ลูกค้ากิ๊กก๊อกอะ ฉันไม่รับ
ป้าครับอย่าไปสนใจเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมขอแจ้งก่อนว่าที่เนี่ย ฝากเงินขั้นต่ำ500 บาทนะครับทางธนาคารเนี่ยจะออกสมุดบัญชีให้ฟรีแต่ว่าถ้าป้าอยากได้บัตร ATM เนี่ยป้าต้องจ่ายเพิ่มนะครับ
ป้าไม่ได้ฝากบัญชีตัวเองหรอก ป้าจะฝากบัญชีคนอื่นน่ะ ป้าจะซื้อบ้าน
อะไรนะนี่ป้าจะซื้อบ้านเหรอ นี่ป้าเพ้ออยู่ปะเนี่ย
จีน่า
อาร์ตนี่แกเชื่อจริงๆเหรอว่าป้าก็จะมีเงินซื้อบ้านอะ บ้านหลังหนึ่งเป็นล้านๆเลยนะ อย่างป้า ถ้าซื้อศาลพระภูมิก็น่าจะเป็นไปได้อยู่นะ
หยุดนะจีน่า ป้าครับ อย่าไปฟังเสียงนกเสียงกาเลยนะครับ ว่าแต่ ป้าจะเอาเงินมาฝากเท่าไหร่ครับ
30 ล้าน
ป้ามีเงินขนาดนี้ได้ยังไงอะเป็นไปไม่ได้
ก็เงินขอทานทั้งชีวิตนี่แหละ ทีเนี้ย ป้าจะเป็นลูกค้า VIP ได้หรือยัง
ได้สิคะคุณป้า
ถ้างั้นป้าขอใช้สิทธิ์ลูกค้า VIP ขอคุยกับผู้จัดการหน่อย ให้ลงโทษพนักงานปากเสียที่ดูถูกคนอื่น
ได้เลยครับป้าเดี๋ยวผมไปตามผู้จัดการให้ตอนนี้เลย
เออแอนมานี่สิ
คะ คะ
ตั้งแต่พรุ่งนี้เธอไม่ต้องมาทำงานที่บ้านของฉันแล้วนะ
อ้าวทำไมล่ะคะ
สิ้นเดือนนี้ฉันต้องย้ายออกแล้วนะสิ
หมายความว่าไงคะย้ายออก
ฉันเพิ่งขายบ้านได้นะ ฉันเลยคิดว่าจะเอาเงินก้อนนี้ย้ายไปอยู่ต่างประเทศแต่เธอไม่ต้องเป็นห่วงนะแต่ฉันจะจ่ายเงินค่าชดเชยเลิกจ้างให้
เดี๋ยวนะคะ เลิกจ้างฉันแบบนี้ฉันก็แย่สิคะแล้วฉันจะไปหางานที่ไหนทันน่ะ
ก็ฉันบอกอยู่นี่ไงว่าจะจ่ายค่าชดเชยให้
แต่ว่า
ไม่มีแต่อะไรทั้งนั้นแหละเอาเป็นว่าเธอไปหางานใหม่ก็แล้วกันนะ หรือไม่ก็เธอจะรอเจ้าของบ้านคนใหม่เขาเปิดรับสมัครแม่บ้านดูก็ได้นะ
พูดยังกับงานเนี่ยมันหากันง่ายๆอย่างนั้นแหละ เฮ้ย ลมเสียเว้ย จะไปหางานที่ไหนวะเนี่ย
ค่อยๆนะครับ
ขอบใจมากนะพ่อหนุ่มที่ช่วยป้า
ยินดีครับป้า มันเป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้วครับ
ป้าเกือบเข้าธนาคารไม่ได้ละถ้าไม่ได้พ่อหนุ่มอ่ะ คนอื่นเขาเห็นป้าเป็นขอทานอ่ะเขาก็ไม่ต้อนรับ
ครับป้า ผมไม่ใช่คนที่ตัดสินใครจากภายนอกครับ ยิ่งกับลูกค้าแล้วด้วยเนี่ย ยิ่งไม่ควรเลือกปฏิบัติเลย
อ่ะป้าให้
โห ป้า นี่มันเป็นหมื่นเลยนะครับ ป้าให้ที่ผมเยอะขนาดเนี้ย ผมรับไว้ไม่ได้หรอกนะครับ
เอาไปเถอะป้าอยากให้น่ะคนดีๆอย่างพ่อหนุ่มน่ะหายากสมัยเนี้ยคนเราอ่ะชอบตัดสินคนแต่ภายนอกจะมีสักกี่คนที่ปฏิบัติต่อคนอื่นเท่าเทียมอย่างพ่อหนุ่มทำอ่ะ
ขอบคุณนะครับป้า
ป้าไปละ
โอ๊ย ทำไมงานเดี๋ยวนี้มันหายากจังเลยวะเนี่ย หาเป็นอาทิตย์แล้วยังหาไม่ได้เลย เพราะอีเจ้าของบ้านคนเก่าแท้ๆเลย จะมาขายบ้านอะไรตอนนี้ก็ไม่รู้ เลยทำให้ฉันลำบากไปด้วยเลยโอ๊ย เฮ้ย รับสมัครแม่บ้าน เงินเดือน12,000หูย ให้เยอะกว่าที่เก่าอีกอะ เฮ้ย นี่มันบ้านที่เราเคยทำงานนี่ หรือว่าเจ้าของบ้านคนใหม่เขาจะ เฮ้ย รีบไปสมัครดีกว่าเรา สวัสดีค่ะ ฉันมาสมัครเป็นแม่บ้านค่ะ สวัสดีค่ะ ทำไมบ้านเงียบจัง หรือว่าเจ้าของบ้านจะไม่อยู่ นี่ป้า มาวุ่นวายอะไรแถวนี้เนี่ย อย่าบอกนะว่ายังไม่เลิกคิดที่จะมาขโมยของบ้านเขาอะ
นี่หนูคนที่สาดน้ำไล่ป้านี่
อีป้า อีบ้าขอทาน ไปไกลๆเลยนะ ฉันจะมาขอทานที่เนี่ย ไปขอที่อื่นบ้านนี้ไม่ต้อนรับ ใช่ ฉันเอง แล้วป้ามาวุ่นวายอะไรแถวนี้ ฮะ นี่ยังไม่เลิกคิดจะมาขโมยของบ้านเขาอีกเหรอ
นี่หนู เจอป้าน่ะจะต้องพูดแบบนี้ด้วย
ก็พูดตามที่เห็นน่ะ
แล้วนี่หนูมาทำอะไรแถวนี้
ฉันจะมาทำอะไรมันก็เรื่องของฉัน ไม่ใช่เรื่องของป้า
งั้นก็ถอยไปหน่อยดิ
โอ้ยเดี๋ยว ไม่ได้ป้า นี่ต่อหน้าต่อตาฉันเลยนะ จะงัดบ้านคนอื่นเขาเหรอ
ป้าไม่ได้งัดป้าจะเข้าไปในบ้าน
ไม่ได้ ป้าถอยออกไปเลยนะ ก่อนที่ฉันเนี่ยจะแจ้งตำรวจ
หนูมีสิทธิ์อะไรจะมาแจ้งตำรวจจับป้า
มีสิทธิ์ที่ฉันเป็นแม่บ้านคนเก่าที่นี่ไง แล้ววันนี้ฉันก็จะมาสมัครเป็นแม่บ้านคนใหม่ กับเจ้าของบ้านที่นี่ เพราะฉะนั้นฉันก็มีสิทธิ์ไม่ให้ป้าเข้า
หนูกลับไปเถอะเจ้าของบ้านน่ะเขาไม่รับคนอย่างหนูหรอก
เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่า ป้ามาสมัครเป็นแม่บ้านตัดหน้าฉันอะ
ป้าไม่ได้เป็นแม่บ้านป้านี่แหละเจ้าของบ้านคนใหม่
เจ้าของบ้านคนใหม่ ขอทานอย่างป้าเนี่ยนะ จะมาซื้อบ้านหลังนี้ ฉันไม่เชื่อหรอก
ไม่เชื่อก็ตามใจ ป้าไม่จำเป็นต้องอธิบายชีวิตป้าให้คนชอบดูถูกคนอื่นอย่างหนูฟังหรอก
เดี๋ยวป้า นี่ป้าพูดจริงเหรอ ขอทานอย่างป้า เอาเงินจากไหนมาซื้อบ้านหลังนี้อ่ะ ขนาดฉันไม่ใช่ขอทานอ่ะ ยังไม่มีปัญญาซื้อบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้เลย
ถึงป้าจะเป็นขอทานน่ะถ้ารู้จักหารู้จักเก็บรู้จักออมอ่ะ มันก็รวยได้ทางนั้นแหละถามเสร็จแล้วยังป้าจะเข้าบ้าน
เดี๋ยวจ้ะป้า แล้วเรื่องแม่บ้านล่ะจ๊ะ ว่าไงจ๊ะ
ทั้งการกระทำทั้งคำพูดมันบ่งบอกถึงทัศนคติว่าหนูเป็นคนยังไง ป้าไม่อยากรับคนที่ความคิดแย่ๆไปหางานใหม่ที่อื่นทำเถอะปะ
ป้าจ๊ะ ป้าจ๊ะ หนูขอโทษนะจ๊ะป้า ป้าให้อภัยหนูสักครั้งนะ
สายไปแล้วแหละ ทำไมป้าต้องรับคนที่นิสัยแย่ๆอย่างหนูด้วยล่ะ ป้าจะเข้าบ้านแล้ว
ป้า ป้า เดี๋ยวก่อนสิป้า ป้า เดี๋ยวสิป้า ป้า ป้า โอ๊ย โถ่เว้ย โอ๊ย โอ๊ย ป้า